Stop, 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 stop.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hitztheme Channel นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla นะครับ วันนี้นะครับเราจะอยู่ใน playlist ของ Tip and Trick นะครับ Joomla กันต่อนะครับ พอดีว่ามีเพื่อนๆสอบถามเข้ามานะครับ ถึงกรณีนะครับในเรื่องของการจัดการตัว extension นะครับ ว่าเราจะสามารถตรวจสอบหรือว่าระบุได้อย่างไรว่า extension ที่เราต้องการจะปิดการใช้งานหรือว่า uninstall นั้นเป็น extension ที่เราเพิ่งได้ติดตั้ง เพราะถ้าในกรณีถ้าเราไม่ทราบเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะเลือกสำหรับการ uninstall หรือว่าปิดการใช้งานได้เลยนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับให้กับเพื่อนๆได้เข้าใจก่อนว่า การที่เราจะ manage ในเรื่องของตัว extension นั้นนะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าตัวไหนเป็นตัวที่เราสามารถที่จะปิดการใช้งานได้ หรือตัวไหนเป็นตัวที่เราสามารถที่จะ uninstall ได้นะครับ เพราะว่าถ้าหลาย ๆ คนเคยเข้าไปในส่วนของ manage แล้วจะเห็นว่ามีในเรื่องของตัว extension เนี่ยอยู่หลายหน้ามากครับดังนั้นการที่เราจะเลือกนะครับหรือว่านำมาแก้ไขเนี่ยจึงจำเป็นต้องรู้ก่อนว่าการที่เราจะจัดการนั้นเราสามารถดูได้จากอะไรบ้างนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปติดตามชมกันได้เลยครับผมไปดูกันเลย โอเคครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการ manage ในส่วนของตัวที่เป็น extension กันนะครับพอดีว่ามีเพื่อนๆนะครับสอบถามได้พูดคุยกันนะครับว่าเขาก็ยังสงสัยในเรื่องของการจัดการในส่วนตัวที่เป็น extension ว่าเราสามารถที่จะดูหรือว่ารู้ได้อย่างไรว่า extension ตัวไหนนะครับเป็นตัวที่เราเพิ่งติดตั้งนะครับหรือเราสามารถที่จะ uninstall เขาได้ หรือว่าตัวไหนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าไปยุ่งนะครับหรือว่าทำการ uninstall ได้ เพราะว่าถ้าเราไป uninstall ผิดตัวนะครับก็อาจจะทำให้ตัว Joomla ของเราเนี่ยมีปัญหาได้นะดังนั้นวันนี้นะครับก็เลยจะมาอธิบายคร่าวๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ทราบว่าเราจะสามารถสังเกตจากตรงไหนได้บ้าง ในเวลาที่เราจะเลือก extension ที่เราจะมาทำการปิดการใช้งานหรือว่า uninstall นั่นเองนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้าสู่หลังบ้านของตัว Joomla กันก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพูดทั้ง Joomla 3 และ Joomla 4 นะครับ เพราะว่ามันมีบางอย่างที่เพื่อนๆอาจต้องทราบเหมือนกันนะครับ โอเค เราเริ่มจาก Joomla 3 ก่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่ในส่วนของตัวที่เป็น extension นะครับ เลือก manage นะครับ แล้วก็เลือกที่ manage อีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ในกรณีที่เราเข้ามาในส่วนของ manage เนี่ย มันจะเป็นการจัดการนะครับ เป็นการดูในเรื่องของ extension ที่เรามีติดตั้งอยู่ในเว็บไซต์นะครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับที่มันมีเนี่ย มันก็จะมีส่วนที่เป็น system นะครับ แล้วก็พูดง่ายว่าเป็นส่วนหลักนะครับ เป็น extension หลักที่มันมากับ Joomla อยู่แล้วนะครับ และเป็น extension เสริมที่เราเพิ่งได้ติดตั้งเข้าไปนะครับ ทีนี้ เวลาเราจะทำการแก้ไขหรือว่าทำการปิดใช้งาน ไม่ว่าจะกรณีใดๆก็แล้วแต่ เช่น สมมติว่าเราต้องการอัปเกรดเป็น Joomla 4 อย่างเงี้ย ผมเคยบอกในคลิปก่อนหน้านี้ในเรื่องของการอัปเกรดแล้วว่าบางครั้งเราต้องเข้ามาปิดในเรื่องของ extension ที่มันจะส่งผลในเรื่องของการอัปเกรดทำให้เวลาเราอัปเกรดไปแล้วเนี่ยตัวหลังบ้านของ Joomla 4 มันจะใช้ไม่ได้ถ้าเราไม่ปิดนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาทำการปิด extension เหล่านี้ก่อนนะครับ ซึ่งนะครับต้องบอกก่อนว่าเวลาเราเข้ามาเนี่ยนะครับพอเราเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีรายการ extension เนี่ยอยู่เป็น 10 หน้าเลยเห็นไหมครับ เมื่อเราคลิกไปเราก็จะเห็นว่ามันจะมีเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า รายการ extension เหล่านี้เนี่ยส่วนมากแล้วนะครับล้วนจะเป็น extension หลักที่ มีมาพร้อมกับตอนที่เราติดตั้ง Joomla อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่า extension ไหนเป็น extension ที่เราเพิ่งติดตั้งนะครับ ผมเคยบอกหลายครั้งแล้วว่าเวลาเราเข้าไปในศูนย์ปลั๊กอินเนี่ยถ้าเราไม่รู้ในเรื่องของตัว extension ล่าสุดเนี่ยให้เราคลิกในเรื่องของ ID นะครับID คือตรงนี้นะครับ ให้เราคลิก ID 1 ครั้งนะครับ จากนั้นมันจะเป็นการจัดเรียง extension ตัวแรกขึ้นมาเป็นตัวแรกให้เราดูแบบนี้นะครับ และคลิกอีกหนึ่งทีนะครับ ก็จะเป็นการจัดเรียง extension แบบ ID ตัวล่าสุดนะครับ ให้เราได้เห็นว่าตัวล่าสุดที่เราทำการติดตั้งนั้นน่ะมันคืออะไรนะดังนั้นการทำแบบนี้จะทำให้เรารู้ว่าextension ที่อยู่ตัวล่าสุดตัวนี้เนี่ยเป็น extension ที่เราเพิ่งติดตั้งนะครับ ทีนี้เพื่อนๆบอกว่าแล้วถ้าเกิดไม่เคยติดตั้งแล้วมันขึ้นมาเป็นล่าสุดล่ะ เราจะสังเกตได้อย่างไงนะครับ โอเค ผมจะมี 2 อย่างให้เพื่อนๆได้สังเกตนอกเหนือจากการจัดเรียงแบบ ID นะครับ อย่างแรกเลยสำหรับ Joomla 3 นะครับ ก็คือการดูที่เลข ID นะครับ หมายความว่ายังไง ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เลข ID นะครับที่เป็นเลข ID จำนวน 10,000 ขึ้นไปนะครับ อย่างในที่นี้เห็นไหมครับว่าสบายสกูล Template เนี่ย เลข ID ของเขาคือ 10,044 เห็นไหมครับ ถ้า scroll ลงมานะครับ ก็จะเห็นว่าเลขชุดพวกเหล่านี้เนี่ยเป็น 10,000 หมดเลย ถูกไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่าผมกลับมาดูหน้าที่ 2 นะครับ เอาหน้าที่ 3 ดีกว่านะครับ จะได้เห็นชัดๆ สังเกตดูว่าพอหน้าที่ 3 ปุ๊บเนี่ยเลข ID กลับเป็นแค่หลักร้อยนะครับ ถ้าเราจะมาดูเห็นไหมครับ ดูก่อนดูทุกตัวเลยนะครับ อันนี้เป็นตัว template ของตัว administrator ก็ ID 507 แบบนี้ 506 เรียงกันลงมาแบบนี้เห็นไหมครับ ถ้าเราไปหน้าที่ 2 นะครับ จะเห็นว่าเลข ID นะครับ สุดท้ายของเราก็คือ 802 นะครับ ซึ่งจะเป็น English นะครับ language ที่ถูกติดตั้งนะครับ นั่นหมายความว่าเลข ID ชุดที่เป็นหลักร้อยนะครับ จะเป็น ID อาจจะเป็น extension นะครับ ที่มากับตัว Joomla นะครับ แต่ถ้าเลข ID ที่เป็นหลักหมื่นขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็น extension ที่เราติดตั้งเสริมเข้าไปนั่นเองนะดังนั้นเวลาเราจะดูนะครับ เราก็สังเกตได้ไว้ว่าถ้า ID พวกนี้หลักหมื่นเนี่ย นั่นหมายความว่าพวกเหล่านี้คือ extension ที่เราทำการติดตั้งเข้าไปใหม่นั่นเองนะครับสำหรับ Joomla 3 นะครับ ดังนั้นเวลาเราจะเลือกเราก็พยายามที่จะ scope ไปที่ ID หลักหมื่นของ Joomla 3 ว่า กลุ่มนี้นะครับ กลุ่มพวกเหล่านี้ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ID สำหรับตัวที่เป็นส่วนของตัว ที่เพิ่งติดตั้งหรือว่าติดตั้งใหม่เข้าไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาดูแล้วเฮ้ยเป็นในส่วนที่เป็นหลักร้อยแบบนี้เนี่ย บางอันมันจะล็อกไม่ให้สามารถถอนได้หรือว่าปิดการใช้งานได้ แต่บางอันเนี่ยมันก็สามารถให้เราเข้าไปปิดการใช้งานหรือถอนการติดตั้งได้ ดังนั้น ถ้าเป็นหลักร้อยเราก็จะไม่เข้าไปยุ่งกับเขา เพราะว่า ID พวกนี้เนี่ยเป็น ID ที่มากับตัว Joomla นั่นเองนะครับดังนั้นเรื่อง ID ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ให้เราสามารถที่จะดูได้ว่าเฮ้ยมันคือ extension เสริมที่เราเพิ่งติดตั้ง หรือว่าเป็น extension หลักที่เราติดตั้งมาพร้อมกับตัว Joomla ที่เราเพิ่งติดตั้งเว็บไปนะครับโอเค นี่คือส่วนหนึ่งสำหรับ Joomla 3 นะครับ ส่วนที่ 2 ที่เราจะสังเกตเลยนะครับ ก็คือในส่วนของหัวข้อ Author ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นการบ่งบอกชื่อนะครับของ extension นะครับว่าใครเป็นผู้ผลิตนะครับ ซึ่งนะครับถ้ากรณีเป็น extension เสริมที่เราทำการติดตั้งเพิ่มเนี่ยมักจะเป็นชื่อของผู้ผลิตนั้นๆนะครับ เช่นอย่างเนี้ยสบายสคูลก็เป็นของ Hitztheme นะครับ ก็จะเป็นการบ่งบอกที่เป็นของผู้ผลิตนะครับ แต่ถ้ากรณีเป็นของตัว Joomla นะครับ ชื่อของเขามันก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็น Joomla Project นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับดังนั้นถ้าเกิด extension ตัวไหนนะครับเป็น extension ที่มีชื่อว่า Joomla Project เนี่ยมักจะเป็น extension ที่เป็นมากับตัว Joomla ตั้งแต่ติดตั้งนะครับ แต่มันจะมีอันอื่นด้วยนะครับในส่วนของบางตัวเช่น Template Potenstar แบบนี้ก็จะเป็นชื่อของผู้ผลิตนั้นๆ ดังนั้นการดูในส่วนของตัว Author นะครับในชื่อของผู้ผลิตก็สามารถดูได้ แต่เราก็ต้องมาดูประกอบกับในส่วนของตัวเลข ID ด้วยเช่นกันนะ ถ้าชื่อถึงจะไม่ใช่ Joomla Project แต่ว่า ID ยังเป็น 506 แบบนี้ นั่นหมายความว่าก็ยังคงเป็น extension ที่อยู่ในส่วนของextension หลักของตัว Joomla เหมือนเดิม เราก็ไม่ควรไปทำการถอนติดตั้งหรือว่าปิดใช้งานนะครับ ยกเว้นกรณีที่เราจะทำอะไรที่มันจะต้องมีการระบุว่ามาปิดใช้งาน extension นั้น อันนั้นก็ไปว่าตาม case by case ไป แต่ว่ากรณีการถอนติดตั้งเนี่ย เรามักจะไม่ยุ่งกับเรื่องของตัวที่เป็นตัวหลักของตัวที่มากับตัว Joomla อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นดูได้ 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือเรื่องของเลข ID นะครับ ก็คือถ้าเป็นหลักหมื่น นั่นหมายถึง extension ที่เราติดตั้งเพิ่มเข้าไป หลักร้อยก็คือ extension ที่มากับตัว Joomla อยู่แล้ว ดังนั้นเราก็จะไม่ยุ่งกับหลักร้อยนั่นเองนะครับ 2 คือชื่อนะครับของผู้ผลิตนะครับในส่วนหัวข้อนี้ ถ้าเป็น Joomla Project ก็ให้เข้าใจว่านั่นคือ extension หลักของตัว Joomla นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ให้สังเกตจากเลข ID ประกอบว่ามันเป็นหลักร้อยไหม ถ้าไม่ใช่หลักร้อย แสดงว่าเป็น extension ที่เราเพิ่งติดตั้งเข้าไปนั่นเองนะครับ ในส่วนของ Joomla 3 ดังนั้นนะครับ เวลาที่เราจะทำการปิดการใช้งาน เช่น อย่างตัวเนี้ยเราคิดว่าเราต้องปิดการใช้งานแน่ แล้วก็สามารถคลิกนะครับ สมมติเราต้องการอัปเกรดเป็น Joomla 4 แบบนี้ แต่เรายังไม่รู้หรอกว่ามันคือ extension ตัวไหนที่จะมีปัญหาในอนาคตสำหรับเราบ้างนะครับ เรากะว่าเราจะทำปิดให้หมดเลยเพื่อป้องกันปัญหา เราก็สามารถทำได้โดยให้เราก็ค่อยๆทยอยคลิกปิดแบบนี้นะครับ ปิดไปได้เลยนะครับในส่วนนี้นะครับ สังเกตจากเลขพวกนี้นะครับ มีกี่ตัวก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราคิดว่าเราจะค่อยๆมาทำการเปิดที่หลังก็ได้นะครับ คลิกปิดไปได้เลยทีละอย่างแบบนี้นะครับ จนครบนะครับเลข ID ชุดที่เป็นหลักหมื่น เราก็ค่อยไปอัปเกรดในเรื่องของตัวที่เป็น Joomla แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าบางอย่างที่เป็น default เช่น template เนี่ยบางทีมันก็จะปิดการใช้งานไม่ได้นะครับ เราก็ต้องไปเปลี่ยนตัว template ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอันอื่นที่มันสามารถคลิกปิดได้เลยอย่างเงี้ยเราก็ทำการปิดก่อนก็ได้ เพื่อป้องกันปัญหาในการอัปเกรดเป็น Joomla 4 ในอนาคตนั่นเองนะครับ แต่ถ้ากรณีมันเป็น Error นะครับ เราค่อยๆทยอยคลิกนะครับ ปิดการใช้งานแต่ละตัวดูนะครับในส่วนนี้สำหรับ Joomla 3 นั่นเองนะครับเพื่อนๆคงไม่งงนะครับในเรื่องของการเข้ามาจัดการ manage ในส่วนของตัว extension ว่าเราสามารถที่จะเลือกการจัดการได้จากตรงไหนนะครับ เลือก ID นะครับ เลข ID กับเรื่องของชื่อผู้ผลิตนะครับ โอเค ทีนี้ต่อมานะครับ ผมจะพูดถึงในเรื่องของ Joomla 4 บ้างนะครับ โอเค เรามาที่ Joomla 4 บ้างนะครับ Joomla 4 มันเราก็มาในส่วนของเข้าสู่หลังบ้านเหมือนกันนะครับ มาที่ extension หรือบางคนก็มาที่ System นะครับ จากนั้นคลิกที่ extension แบบนี้นะครับmanage extension แบบนี้ก็จะมาหน้านี้หรือถ้าใครลงเมนู top menu ไว้นะครับ ก็มา extension manage แล้วก็เลือก manage เหมือนกันแบบนี้ก็มาหน้านี้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ใน Joomla 4 เนี่ยก็จะใช้หลักการคล้ายๆกับตัว Joomla 3 เหมือนกัน แต่ว่านะครับ Joomla 4 เนี่ยมันจะใช้ในเรื่องของเลข ID ที่มีความต่างเนี่ยไม่ได้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวผมทดสอบให้ดู สมมุติว่าผมคลิก ID แบบนี้นะครับคลิกเป็นตัวแรกนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเป็นที่ 21 ID คลิกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นในส่วนของตัวที่เป็น216 ใช่ไหมครับ สังเกตดูว่านะครับ ID นะครับ English นะครับ เมื่อกี้ผมบอก English ของตัวที่เป็น Joomla 3 เนี่ยนะครับ English ที่เป็นของตัว Joomla 3 นะครับเดี๋ยวกลับมาของ Joomla 3 นิดนึง English ของเขาเนี่ยเห็นไหมครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับราวๆประมาณ802 ใช่ไหมครับ แต่สำหรับ Joomla 4 เนี่ย English ของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ 215 เห็นไหมครับ แต่ว่า extension นะครับ ตัวที่ผมติดตั้งเพิ่มเข้าไป มันอยู่ที่เลข 216 นั่นหมายความว่าหลักการใช้ ID ที่มีความต่างกันระหว่างของตัวที่เป็น Joomla เนี่ย ก็อาจจะใช้ในส่วนของตัวที่เป็น Joomla 4 ไม่ได้ เพราะว่าเลขของ ID มันถูก running ต่อเนื่องกันนั่นเองนะดังนั้นการที่จะมาปิดในเรื่องของตัวที่เป็น extension สำหรับ Joomla 4 เนี่ยอาจจะต้องนะครับไม่ได้ดูในส่วนเฉพาะ ID อย่างเดียวแล้วนะครับ ต้องมาดูในเรื่องของนะครับในส่วนของตัวชื่อผู้ผลิตด้วยว่าผู้ผลิตเนี่ยเป็น Joomla Project ไหม ถ้าไม่ใช่ Joomla Project นะครับ เราก็ต้องสันนิษฐานว่าโอเค อาจจะเป็น extension ที่ไม่ได้เป็น extension หลักที่มากับตัว Joomla 4 นั่นเองนะครับ ทีนี้บางคนก็อาจจะบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่า extension ตัวอื่นที่เป็นตัวหลัก แต่ว่าไม่ได้ใช้ชื่อที่เป็น Joomla Project ล่ะ ต้องบอกว่ามันก็มี extension แบบนั้นที่ไม่ได้ใช้ชื่อ Joomla Project เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องสังเกตนะครับเรื่องของตัวเลข ID ไปก่อนล่วงหน้าว่าถ้ามัน rate อยู่ที่ราวๆนะครับประมาณ 215 ก่อน 215 เนี่ย ก็โอเคแหละอาจจะเป็นไปได้ที่มันเป็นในเรื่องของตัวextension หลักของตัว Joomla 4 แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิน 215 ขึ้นไป ก็อาจจะเป็น extension เสริมที่เราเพิ่มเข้าไปนั่นเองนะครับ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยพยายามสังเกตดูคือมันคืออะไรว่ามันเป็น extension อะไรเป็น English อย่างเงี้ยเราก็พอสันนิษฐานได้ หรือว่าถ้ามันมีล็อกแบบเนี้ยเราแน่นอนแหละเราปิดการใช้งานเขาไม่ได้ หรือถ้าเกิดว่าชื่อมันเป็นชื่อของตัว template แบบเนี้ยเราก็ต้องมาดูว่ามันเป็น Joomla Project ไหมมันเป็นเลข ID ที่อยู่ต่ำกว่า 215 ไหมก็เอาในส่วนนี้มาประกอบกันนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของตัวที่ เป็นชื่ออื่นๆเลยอย่างนี้นะครับ ให้เรามองได้ว่าโอเคละ1คือชื่อเขาไม่ใช่ละ 2 คือ ID เป็น 268 ดังนั้น โอกาสที่ extension ตัวนี้ไม่ใช่ extension หลักของตัวเว็บไซต์ก็สามารถที่จะเป็นไปได้ ดังนั้นเราสามารถที่จะทำการคลิกนะครับ ปิดในการใช้งานในส่วนนี้ได้นะครับ แล้วก็ลองไล่ดูว่า extension ตัวไหนนะที่มันติดตั้งอยู่ใน Joomla 4 แล้วทำให้เกิด error ที่หน้าเว็บไซต์นะเราก็มาทยอยปิดในส่วนนี้นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเราไปปิดในส่วนของตัวที่เป็นโมดูลหรือว่าปลั๊กอินได้ไหมได้เหมือนกันนะครับปิดในส่วนนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะมาปิดจากภาพรวมที่เป็นตัว Manage เลยก็ได้ เพราะว่าการปิดที่ Manage เนี่ยมันจะเป็นการปิดทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้โมดูลตัวนี้เนี่ยกี่ตำแหน่งก็แล้วแต่นะครับ คุณก็จะถูกปิดการใช้งานของโมดูลตัวนั้นโดยปริยายเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณปิดที่โมดูลเนี่ยเกิดคุณมีหลายตำแหน่งแต่คุณปิดที่เดียวเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ cover ในการแก้ปัญหาตรงส่วนนั้นดังนั้น ถ้ามาปิดที่ Manage ก็คือการปิดใช้งานหลักของตัว extension ตัวนั้นไปโดยปริยายนะครับในส่วนนี้โอเค ดังนั้นอย่างที่ผมบอกไปการดูในส่วนของตัว extension นะครับมันมีความจำเป็นที่คุณต้องเข้าใจด้วยว่าเราสามารถที่จะปิดในส่วนไหนได้บ้างนะครับ ไม่ใช่ว่า เรารู้จักกันไปกาอากบาทปิดเลือกทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็ไปปิดสั่งปิดเป็น disable หมดเลย บางทีก็ไม่ถูก เพราะว่าบางอย่างมันคือตัวหลักหรือว่า extension ที่เราอาจจะถูกใช้งานอยู่ในส่วนของตัวที่เป็น Joomla หลักนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราค่อยๆศึกษาและเข้าใจว่าเราจะดูจากส่วนไหน ดูจากชื่อ ดูจาก ID หรือดูจาก name ของ extension ตัวที่เราได้เพิ่งติดตั้งเข้าไปอ่ะสำคัญจริงๆ อย่างที่ผมบอกเลย เราทำอะไรไว้เนี่ยก่อนหน้านั้นให้นึกว่าเราทำอะไร เราจะรู้ว่าอ๋อเราเพิ่งติดตั้งตัวนี้ เราก็ไปแก้ตัวนั้น เราเพิ่งไปเปลี่ยนตัวนี้ เราก็เข้าไปทำการแก้ไขตัวนั้นซะ มันก็จะกลับมาสู่สภาวะปกติได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเรื่อยๆเลยโดยที่เราไม่มีการ record หรือว่า จำไว้ว่าส่วนไหนที่เราทำการแก้ไขไปเนี่ยเวลามันมีปัญหาเนี่ยการที่เราจะมาลื้อสิ่งที่เราทำไปเยอะๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องยากสำหรับการที่เราจะทำการแก้ไขปัญหานั้นนะครับดังนั้นค่อยๆทยอยนะครับทำทีละอย่างแล้วพยายามดูว่าเราแก้ไขอะไรไปบ้างจำเอาไว้หรือจดไว้ก็ได้ว่าเราทำอะไรส่วนไหนไว้ เราก็จะไม่งงว่าเออเฮ้ยเราเคยแก้ไปแล้วนะ แล้วมันเกิด error เราก็ต้องแก้กลับคืนมานั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับในเรื่องของการดูตัว extension สำหรับการที่เราจะได้เข้าใจว่าตัวไหนเป็นตัวที่เราสามารถที่จะปิดการใช้งาน หรือว่าทำการ uninstall เนี่ยมันก็จะมีหลักในการดูคร่าวๆประมาณนี้ในส่วนนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีวิธีการดูที่แตกต่างก็แนะนำผมได้ว่าเออคุณริวลองดูแบบนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็จะทำให้หลาย ๆ คนที่เข้ามาดูนะครับ ก็จะได้รู้ว่าเออมันมีหลาย ๆ แนวทางนะครับ ในการที่เราจะเลือกนะครับสำหรับการปิดการตัว extension หรือว่าการ uninstall นะครับ มันจะได้เกิดผลดีกับคนที่ใช้ Joomla เหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ในเรื่องของตัว extension การดู extension ก็คงมีเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผมก็จะพยายามออกคลิปนะครับที่ผมได้พูดคุยนะครับ หรือว่านึกได้ว่าควรพูดถึงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะออกมาพูดคุยกับเพื่อนๆทุกๆคลิปต่อไปในทุกๆวันถ้าทำได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม สวัสดีครับ